สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวเมืองโบราณเกาหลีนะคะ อยู่ที่เมืองชอนจู เป็นเมืองโบราณชื่อหมู่บ้านคือฮันอกมาอึล เป็นหมู่บ้านที่มีวัฒนธรรมโบราณอยู่นะคะ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ และก็ เป็นทรงแบบเกาหลีโบราณนะคะ ทางเมืองเขาก็ทำเอาไว้ให้คนมาเที่ยวเก็บเป็น สถานมรดกของท้องถิ่นค่ะ ถ้ามาช่วงเทศกาลนะคะ คนก็จะเยอะแล้วที่จอดรถก็หายากด้วยค่ะ หาที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นน้ำตาลกวนนะคะ แล้วก็มาหยอดใส่แม่พิมพ์เป็นขนมค่ะ เด็กๆจะชอบมากเลย ช่วงต้นทางเข้าเมืองนะคะ ก็จะดูเงียบหน่อย และร้านขายของก็จะมีเป็นส่วนน้อยค่ะ เราต้องเดินไปเรื่อยๆค่ะ เมืองนี่จะใหญ่มากกว้างมากค่ะ ยิ่งเดินเข้าไปตรงจุดศูนย์กลางนะคะ ก็จะมีร้านขายของกิน ขายของแปลกๆค่ะ และระหว่างทางก็จะมีร้านให้เช่าชุดฮันบกนี่เยอะมากๆค่ะ ถือว่าเยอะที่สุดในเมือง ของเมืองโบราณนี้นะคะ ตามทางเดินเราจะเห็นรถสามล้อตุ๊กๆเยอะเลยนะคะ เขามีไว้ให้เช่าค่ะ เราก็ขับเอง เที่ยวตามทางให้ทั่วเลยค่ะ และที่สังเกตเห็นเลยนะคะ จะมีค่อนข้างเยอะเลย คือจะเป็นร้านเล็กๆอะค่ะ เป็นร้านสำหรับหมอดู ให้คนเข้าไปดูดวงค่ะ ก็จะเห็นเป็น หนุ่มสาววัยรุ่นไปดูดวงความรักนี่เยอะเลยค่ะ ว้าว ร้านนี้นะคะ ใหญ่มาก แล้วก็มีชุดฮันบกสวยๆโชว์เยอะเลย ตรงนี้เป็นร้านสตูดิโอค่ะ ให้คนมาถ่ายรูปใส่ชุดฮันบกสวยๆค่ะ แต่บางร้านก็มีร้านให้เช่าชุดเพื่อให้เราใส่เดินเที่ยวทั้งวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านเช่ากันค่ะ ร้านสำหรับเช่าชุดฮันบกจะมีเยอะมากเลยค่ะ เราก็เดินดูก่อนนะคะ ถูกใจร้านไหนก็เข้าร้านนั้น ค่าเช่าต่อชุดอยู่ที่ 15,000 วอน ใส่เดินทั้งวันค่ะ เงินไทยก็ประมาณ 400 บาท ทางร้านเขาจะให้เราเดินเลือกชุดเองเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบสีไหนค่ะ มีหลายไซส์ด้วยค่ะ พอเราเลือกสีชุดได้แล้วนะคะ กระโปรงเราเลือกเป็นสีหลักนะคะ ส่วนเสื้อคลุมคนแต่งชุดให้เราเขาจะถามว่าชอบสีอ่อนหรือว่าโทนเข้มอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกทีหลังนะคะ
Thank you. 안녕히 가세요.
พอแต่งชุดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาคือต้องทำผม ทางร้านจะมีให้เราเลือก 3 ทรงนะคะ เราก็เลือกที่เราชอบ ส่วนเครื่องประดับก็มีหลายอย่างนะคะ เขาก็จะพยายามหยิบให้ใส่กับชุดเราให้มันดูเข้ากันค่ะ คือร้านบริการดีมาก แล้วก็ทำไวมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะไปย้อนยุคเมืองเกาหลีแล้วค่ะ
사랑해 내 인생이 달 때까지. 고마워 내 곁에서 머물러줘서. 오,
ดีหน่อยค่ะ มาเจอร้านนี้ค่อนข้างขนาดใหญ่ คือทางร้านเขาจะมีบริการเพิ่ม คือจัดซุ้มสวยๆไว้ให้เราถ่ายรูปหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ยอยากแนะนำว่าไม่ต้องรีบร้อนหาชุดเช่านะคะ คือไม่ต้องรีบจะใส่ชุดฮันบก เพราะว่าร้านนี้มีค่อนข้างเยอะมาก แล้วบางร้านเขาจะอยู่ในมุมที่แออัดอย่างเงี้ย มีแค่ให้เราเช่าชุดแล้วเราก็ต้องเดินออกมาหามุมสวยๆถ่ายรูปเองนะคะ แต่ถ้าเรามาเจอร้านใหญ่เนี่ยเขาก็จะมี offer เพิ่มเนี่ยบริการให้เรา มีจุดให้เราถ่ายรูปด้วย ทุกร้านราคาจะเท่ากัน เช่าชุดราคาเดียวกัน แต่ถ้าเราเจอร้านขนาดใหญ่ เขาก็จะมีบริการเพิ่ม เราก็คุ้มเงินมากกว่าค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah.
딸기탕으로 내가 말할 때는 저거
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
맛있어? 맛 어때? 맛이?
달달하고
나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm